ที่นี่สถานีหัวไทร เข้ามาด้านในกันเลยครับทุกคน โซนนี้จะเป็นน้ำชา ด้านหลังร้านเขาเลี้ยงกระต่ายด้วยครับ แล้วก็แอบไปดูมา บรรยากาศในร้านลมพัดโกก ระหว่างรออาหารครับ แล้วก็นั่งเล่นคุยกันครับ จุดเช็คอินเขาก็สวยมากเลยครับ แล้วนี่ก็คืออาหารของพวกเรา ติ่มซำอร่อยมากเลยครับ ใครผ่านมาหัวไทรอย่าลืมแวะติ่มซำจานด้วยนะครับ อร่อยมาก ห้ามพลาดเลย ส่วนผมขอตัวไปกินก่อนครับ บ๊ายบาย